สวัสดีครับ สนจากฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแคนะครับ วันนี้เราอยู่กันในสวนเลยนะครับ บรรยากาศ ในสวนผสมผสานที่เราปลูก ผักแล้วก็ผลไม้นะครับ มากกว่า 20 ชนิดนะครับ ต้องบอกว่า สวนแปลงนี้นะครับ เราปลูกมามากกว่า 6 ปีนะครับนี่นะครับ ให้ทุกคนดูนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันเลยก็ ต้องบอกว่าสวนนี้เป็นสวนที่ผมตั้งใจจะปลูกนะครับ แล้วก็ สร้างเป็นเหมือนแหล่งอาหารของเราเลยนะครับ ก็คือมีผัก ผลไม้ที่เราชอบกินนะครับ รวมกันเนี่ยมากกว่า 20 ชนิดนะครับ เดี๋ยวให้เห็นข้างหลังก่อนก็ได้นะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นนะครับ ก็คือมีมะละกอนะครับ เป็นพืช ที่เห็นอยู่นะครับ ต้นสูงๆนะครับ มีอ้อย มีกล้วย ส่วนพืชหลักที่ปลูกเยอะสุดก็คือจะเป็นต้นมะนาวนะครับ มะนาวแป้น แล้วก็มะนาวไร้เมล็ดนะครับ มีถั่วฝักยาวนะครับแต่ผมนับให้ดูเลย มีต้นลำไยนะครับนี่นะครับ มีผักบุ้ง มีอ้อยคั้นน้ำนะครับ ก็มีต้นสละอินโด มีส้มโอทับทิมสยาม มีต้นใบเตยนะครับ แล้วก็ มีต้นกระโดนนะครับ ถั่วพู ถั่วฝักยาวนะครับ อันนี้คือ ให้เห็นบรรยากาศในสวนเลยนะครับ อาจจะไม่ได้พาเดินดูแต่ว่าจะให้เห็นทุกคนเห็นเลยนะครับว่า นี่คือสวนที่เราปลูก แบบผสมผสานนะครับ มีผักแล้วก็ผลไม้มากกว่า 20 ชนิด ปลูกมามากกว่า 6 ปีแล้วนะครับ แปลงนี้ของเรานะครับ ก็เป็นแปลงที่ผมตั้งใจว่า จะสร้างเป็นแหล่งอาหารนะครับ เราชอบกินผักอะไรนะครับ ชอบกินผลไม้ ก็จะปลูกผสมผสานไปนะครับ เวลาจะกินก็เดินมาเก็บได้เลยนะครับ อันนี้คือ วันนี้ก็ให้เห็นบรรยากาศในสวนนะครับ จากฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแคสวัสดีครับ